สวัสดีครับ อยู่กับผมนะเช่นเคยโบ๊ทนะครับ กับคุณยุนคุณป๊อปนะครับ ผมสวัสดีครับ
ยูยู
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเราพามาตะลุยภารกิจเกี่ยวกับการไปถล่มป้อมปืนนะครับ โดยจะมีผู้หญิงนะฮะเดินอุ้ยด้านไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีมีจับตูดทีนึงมึงก็โดนยิงหัวดีไหม
นี่ จับตูดทีนึง
Heroine de Maricourt.
อ๋ออีกคนนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับ พาที่แล้วเนี่ยที่ไปไอ้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเหมือนจะห้าวพอสมควรนะครับ ที่พาเราหนีนะพาเราแบบวิ่งวนนะครับสำหรับพาที่แล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะไปลองถ้ายังไม่เคยดูนะครับ ย้อนกลับไปดูนะครับ ไอ้ที่ฟู้ดเชนนะครับ
Four was fighting to keep Paris fed.
ไอ้คนนี้เลยนะ
Antoinette and the royals throwing parties.
เขาก็ได้ไปบวกไปหาเรื่องครับ โอ้ยคนนี้เขาใส่ดาวเป่าผมไดเป่าผมระเบิดใส่นะครับ ผมฟูเลยเดียวนะโดยภารกิจเนี่ยเราต้องคุ้มกันผู้หญิงสองคนนะครับ
อย่าเอาการก๋วยเตี๋ยวเกมมิ่งนะครับ
This march isn't about bread. It's about royal blood. This bread march really ignites the revolution. Protect it and keep it peaceful.
อ๋อโปรเทคผู้หญิงเขาเดินขบวนนะครับต่อต้านนะ
Alive. Powerful people don't want this march to happen.
โอเค เราก็ defend ผู้หญิงสองคนด้านล่างนะครับ คุณยืมแผนเดิมนะครับ
ครับโอเคครับจัดไปแล้วครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราก็เดินตามผู้หญิงก่อนนะ คุ้มกันผู้หญิง คือเราพยายามอย่าให้ผู้หญิงมันมีเรื่องกับใครนะครับ เพราะผู้หญิงพวกนี้เนี่ยมันชอบหาตีนนะครับ นะ หาตีนนั่นเองครับ
หาทีนพูดที่น่าเกลียดมาก
<laughs> อ่ะเราก็ตามตูดเจ๊กันไป แค่เดินขบวนอะไรวะเนี่ย
ใครไปจัดการทางฝั่งขวาให้คนหนึ่ง
จัดการฝั่งขวาให้คนหนึ่ง เดี๋ยวผม
ทางเดินทางฝั่งขวา
ทางเดินฝั่งขวา
ผมอยู่ทางฝั่งเอ้ยไม่ใช่ทางเดินฝั่งซ้าย
โอเคผมเห็นละ
โอเคครับ
เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
เดี๋ยวผมไป เอา
เรียบร้อยไปหนึ่งตัวครับ มันยังงงครับ ไม่มีอะไรครับ นะ ลมพัดเย็นดีครับ
Heads up, initiates.
โอเค
Check the roof for snipers.
เราก็คุ้มกันอีเจนี้นะฮะ อีเจสองตัวนี้นะครับ เขาก็เดินแบบว่า เดินเหมือนเวที Miss Universe นะครับ นะ ดูเจก็เดินเนี่ย โอเค เราก็เป็นหน้าที่ทำรับหน้าที่เป็นองครักษ์นะครับ องครักษ์เนี่ยเป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งของนครนายกนะครับผม ไม่เป็นอำเภอหนึ่งนะฮะ เออ เล่นเองแป๊กเองนะครับ ไม่มีอะไรครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเคลียร์ให้เจก่อน อีเจ เจ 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 โอเค โอ้ มา มาได้ ได้ ได้ ได้ดิ ได้สิ ได้สิ
เฮ้ยมัน
อย่างนี้เห็นไหม ไม่ยากครับ ภารกิจนี้ไม่ยากครับ ขอแค่บวกก็พอครับ ขอช็อปซื้อของหน่อย ซื้อของหน่อย ไม่ได้นะ ยังซื้อไม่ได้นะครับ โอเค ซื้อของแป๊บหนึ่งนะ อะไรกูเดินแวะมาหามึงเสียสองพันห้าร้อยเนี่ย โอ้โห อะไรวะ ไปครับ เหลืออยู่ตัวหนึ่งสุดท้ายแล้วครับ โอเค ด้านขวานี่ไม้ โอ้ยเจนี่ไอ้เหี้ยนี่มึงจะไปบวกเขาทำไมแล้ว
โอ้ย
โอ้โหห่าเอ้ย
อุตส่าห์มาก่อนแล้วเนี่ย มันก็ยังจะมา
หน้า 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 หน้าเต่าจริงๆเลย มันอยู่ไหนวะอีกสองตัว
มันบวกแล้วไง
อีเจ
เจ๊เจ๊ใจเย็นหน่อย
อยู่เฉยๆไม่เป็นไงวะ อีเจนี่อยู่ อยู่ไม่สุขอ่ะ อยู่เสาร์อาทิตย์แทนอ่ะ อะไรวะ เฮ้ยไอ้นี่บั๊กครับ ไอ้ตัวละครตัวนี้บั๊กครับ คือมันตายแล้วแต่ว่ามันยังไหลยังหายใจอยู่เลย <laughs> อาปากพังงาบพังงาบไปเนี่ย
โอ้
โอเค เรียบร้อยครับ ไปครับ ให้อีเจมันไปสักทีเถอะ เบื่ออีเจแล้ววะ อีเจเร็วๆเข้า
เดินได้ เดินนักเลงมากเลย
เดินได้ โอเค เดี๋ยวสำหรับภารกิจนี้เนี่ยก็คือพอเราส่ง อี เจ อี เจ เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ เราก็จะต้องไปทำลายป้อมปืนนะครับจำนวนสามป้อมก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ นะเห็นไหมง่ายนิดเดียวครับ
แต่ก่อนเข้าต้องไปนี่ก่อนนะฆ่าคนที่อยู่ที่ป้อมก่อนนะครับ
ใช่เพื่อที่จะเอา เพื่อที่จะเอาของบางอย่าง
เปิดให้คนเข้าไปไง
นะฮะโอเคส่งอีเจเรียบร้อยแล้วปล่อยให้มันปล่อยให้มันไปตายแล้วไอ้ตัวสองเนี้ย นะต่อไปเราก็ไป คิวการ์ดนะฮะเกสเฮาส์กัปตันนะครับหัวหน้าของ
โหที่ไหนเนี่ย
ของหมู่บ้านหัวหน้าหมู่บ้าน
ส่งเสร็จเฉดหัวทิ้งเลยใช่ไหมนั่นอ่ะ
ใช่ส่งเสร็จเฉดหัวทิ้งนะครับ เปิดหนึ่งดอก สองดอก สามดอกโอเคโอ้โหไม่เสียสักเม็ดครับโอ้โหผ่านไปได้ไงวะเนี่ย นี่ครับโอ้โหพวกมาก็ไอ้นี่แหละครับ alert เลยครับ นั่นไงฮะ โผล่มาก็เอาเลยครับโผล่มาก็เอาเลยครับเอาเลยครับชั้นบนครับชั้นบนครับคุณป๊อป ไอ้ตัวนี้ต้องฆ่าครับไอ้ตัวนี้ต้องฆ่าครับ
โอเคครับโอเคครับ
อืม ฟันนี่ครับฟันไปฟันไป ฟันไปฟันไปเยี่ยมอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น อืออือ รู้เรื่องครับอย่างนี้รู้เรื่องครับ หนึ่งตัวไปแล้วครับกาดไปหนึ่งตัวแล้วครับ ตัวที่สองมันวอนครับมันบอกว่าขอหน่อย ได้ได้จัดให้ สำหรับเกม Assassin เนี่ย การที่เล่นเกม Assassin หรือว่าเพื่อนๆที่เป็น Assassin เนี่ยมันจะมีมันจะมีบางอย่างที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ คือเขาวิ่งตลอดนะฮะ ก็คือทำให้ออกกำลังกายตลอดครับ สำหรับเกมนี้เนี่ยถือว่าทำมาได้ดีครับ นะควรจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับโอ้ยมันจะยิงปืนทิ้งเล่นทำไมเนี่ย อ๋อมันยิงคุณบ๊อบนี่หว่า กาตัวที่สองไปแล้วครับ ต่อไปกาตัวที่สามอยู่บนหลังคาครับ อ่าแล้วเราจะขึ้นยังไงวะ ไปครับ โอ้ยเลย
ข้างบนมีระฆังระวังด้วยนะครับ
ร้อยครับ
ข้างบนมีระฆังนะครับ
ครับเดี๋ยวตัดเลยครับ
หลังคามีระฆัง
ระฆังมีไม่กลัวกลัวไม่มีนะฮะ
โอ้โห
จึกเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหลไหลไหลอุ้ยตกใจหมด
The gatehouses are clear.
โอเคครบ
โอเคผมตัดระฆังนะ
Oh, of course.
อ้าวใครเขา
ตัดแล้วครับ
โถเอ้ยผมก็ว่าอยู่ทำไมมันกดไม่ติดโอเค ต่อไปเราก็ไปทำลาย
Get over the wall and fire the cannons before the crowd breaks for the gate.
แคนนอน นะครับ
อันนี้ประตูเปิดหมู่บ้านชาวบ้านก็จะเข้ามาในนี้กันครับ
ใช่ครับ อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมผมห้อยอยู่ล่ะโอ้โห เดี๋ยวทำไมลงไม่ได้โอ้ยติดติดโอ้ยชิปชิปโอเค โอเคต่อไปเราก็ไปทำลายรถปืนไอ้ถุยปืนปืนปืนใหญ่นะครับ บิ๊กกันนั่นเองนะฮะ <laughs> อ้าวนี่หาไม่ตายอีก ได้ไม่ตายก็บวกสิครับรออะไรอยู่
One cannon down.
โอเคครับแต่เป็นหนึ่งบอกแล้ว
เรียบ เรียบร้อยสิครับเรียบร้อยคุณป๊อปตายครับ
โอ้
คุณป๊อปอยู่ไหนครับคุณยุนครับ คุณยุนฝากคุ้มกันด้วยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่ช่วยอ่ะไม่ยอมช่วยอ่ะ อ้าวคุณป๊อปไปไหนล่ะ คุณป๊อปหายไปแล้วอ่ะคุณยุนคุณป๊อปหายไปคุณยอบคุณป๊อปเด้งไปแล้ว
ไม่รู้อะครับ เอา
คุณป๊อปเด้งไปครับ
ไม่ไม่ครับ เนี่ยมาแล้วครับมาแล้วครับ
คุณป๊อปอ้าวมาแล้วเหรอ อ๋อคือคือคือไม่จำเป็นต้องช่วยก็ได้นี่ใช่ไหม
มันกดโอแล้วมันมาเลย
อ๋อโอเคแสดงว่ามันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ตอนนี้ก็มีคนเขา ได้สั่นกระดิ่งนะครับ นะฮะสั่นกระดิ่ง โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้ยคุณป๊อปคุณป๊อประวัง ไปครับบวกไปเรื่อยๆครับบวกไปเรื่อยครับ ภารกิจนี้บวกได้สมใจแน่นอนครับ ระวังระวังนี่อย่างเดียวครับระวังปืนไอ้เขาเรียกเออปืนสั้นน่ะ
sniper นะครับ ปืน sniper ด้วย
sniper นะครับ
เรียบร้อยครับสองกระบอก
โอเคสองกระบอกเรียบร้อยครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับ โอ้ยผมโดนผมโดน ไหนคนไหนยิงผมคนไหนยิงผมโอ้ยไหนไหนอุ้ยทำไมสองนัดเลยอะไหนวะโอ้ยข้างบนหลังคามึงมึงมึงโอ้โห double tap double tap เลยครับ double tap ใช่ไหม double tap double tap double tap หรออืออือโอ้โหเกมนี้นี่รู้สึกว่าสิบแปดบวกนิดนึงนะครับเพราะว่าเลือดพุ่งเป็นสายโลหิตเลยครับนะ
ฮะ
เรียบร้อยครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับคุณป๊อปเหมาหมดแล้วครับโอเคเคลียร์ครับ
อธิบายไม่งง
Leads this march all the way to Versailles.
ก็เรียบร้อยครับภารกิจนี้มีแค่นี้เองครับนะก็เร็วครับ
เอาแล้วชาวบ้านแห่เข้ามาแล้วครับ
ใช่ครับแล้วเราก็เราก็เราก็ผ่านครับนะฮะโอเค <laughs> สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะยังไงชมกันต่อคลิปหน้านะครับผมสำหรับเกม Assassin's Creed Unity นะครับติดตามชมได้ที่ BoatCastGaming นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ